เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะปภ.เดินหน้าติดตั้งอุปกรณ์หอเตือนภัยเพิ่มเติมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายจำนงสวัสดิ์วงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้ว่าจ้างบริษัทติดตั้งอุปกรณ์ตามโครงการพัฒนาระบบเฝ้าระวังภัยพิบัติที่หอเตือนภัยหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบด้วยบริเวณหอเตือนภัยอำเภอไชยาอำเภอพนมอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอดอนสักและอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลด้วยความรวดเร็วสามารถติดตามข้อมูลสภาพอากาศระบบการแจ้งเตือนภัยรวมเฝ้าระวังภัยพิบัติและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าทั้งนี้คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานปภ.จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกับศูนย์ปภ.เขต 11สุราษฎร์ธานีรวมติดตามและศึกษาระบบการทำงานของอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมคือโทรมาตรเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนเครื่องวัดความเร็วและทิศทางลมเครื่องวัดความชื้นและอุณหภูมิอากาศเครื่องวัดความกดอากาศและเครื่องวัดคุณภาพอากาศณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน